ไร่ข้าวโพดที่เห็นอยู่นี้คือหนึ่งในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเกือบ 20,000 ไร่ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ข้าวโพดที่ชาวบ้านปลูกมี2ชนิดคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และข้าวโพดหวาน แม้ไม่จำเป็นต้องเผาตอซังหลังเก็บเกี่ยวเพราะต้นข้าวโพดหวานขายเป็นอาหารสัตว์ได้ส่วนตอซังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็เหมาะนำไปทำปุ๋ย แต่ที่ผ่านมาเกษตรกรบางส่วนยังคงเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกทำให้อำเภอเชียงดาวมีปัญหาฝุ่นควันสูงเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่
จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อืมแล้วในความเป็นจริงนี่ยังมีชาวบ้านที่แบบยังเผาอยู่ไหมถ้าพูดถึงในภาพรวม
ก็ภาพรวมนี่ก็อาจจะมีอยู่ครับ แต่ก็ทั้งนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับผู้นำชุมชนนะครับ ที่จะประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ กำหนด กติกาครับ ครับห้ามเผาครับหยุดเผาคืออาจจะใช้เป็น ไปเป็นปุ๋ยแปลงอย่างแทนนะครับ อาหารสัตว์แทนนะครับ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องของ บริหารจัดการเชื้อเพลิงก็ดีนะฮะ ต้องบริหารอย่างมีประสิทธิภาพถ้ามีความจำเป็นนะฮะไม่ให้เกิดเป้าหมายคือไม่ให้เกิดไฟในเกิดขึ้นเพราะในช่วงหน้าแล้งเนี่ยปริมาณเชื้อเพลิงก็ดีมันแห้งมันกรอบนะฮะเพราะฉะนั้น ง่ายต่อการจุดเผานะฮะเรื่องหลายๆสาเหตุที่เรารู้กันอยู่อย่างไรก็ตามนั้นทำอย่างไรจะให้ ปริมาณฮอตสปอตนั้นลดลง
นอกจากการเผาพื้นที่เกษตรแล้วการเผาเพื่อหาของป่าก็เป็นสาเหตุสำคัญของฝุ่นควัน ภาคประชาชนและท้องถิ่นพยายามสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านเพื่อลดการเข้าป่า ด้วยการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ครบวงจรทั้งปลูกและขายเพื่อสร้างความยั่งยืน ล่าสุดคือการให้บริการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้ชาวบ้านเป็นไกด์นำเที่ยวป่าชุมชนเชิงดอยหลวงเชียงดาวที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลก
เป็นที่พักแคมปิ้งนะครับแคมปิ้งก็มีนักท่องเที่ยวมาพัก ตลอดอยู่มีนักท่องเที่ยวมาพักตลอดคือเป็นงานเป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ป่าไม้มาทำเรื่องของป่าชุมชน แล้วก็ทำให้คนได้อยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนเพราะเกิดความหวงแหน นะถ้าไม่ดูแลรักษาป่านักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เข้า ก็ไม่มีใครมาบ้านเราก็ครับเป็นงานที่ ชาวบ้านกับป่าอยู่ร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ หรือว่าเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมจากเดิมที่เขาเคยทำอยู่ในชุมชน ก็คือเหมือนกับพอ มีอาชีพแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องเข้าป่า หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่มัน ในป่าเกี่ยวในช่วงที่มัน ฤดูแล้งอะค่ะที่มันจะเสี่ยงต่อการเกิดไฟอะค่ะ
อำเภอเชียงดาวเป็นหนึ่งในพื้นที่ 4 อำเภอ ร่วมกับอำเภอแม่แตงและเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เนี่ยไปเรียนหนังสือคนเดียวกัน
ที่พบปัญหาไฟป่าในพื้นที่รอยต่อ และอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่เลาแม่แสะ
สุดยอดนะ
ที่เป็นเขตธรรมชาติหวงห้าม และเขตสงวนธรรมชาติเข้มข้น ล่าสุดจึงทำบันทึกร่วมมือการจัดการไฟป่ากำหนดห้ามเผา 75 วัน ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน และประกาศปิดป่า 1 มีนาคม ถึง 30 เมษายน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย PBS รายงาน
สะท้อนน่ะเหรอ?